ไอเดียดีมากเลย เหมือนเปิดประตูรถยนต์เลยอ่ะ นี่นะ เปิดแล้วก็ อ่า ขึ้นไปเหยียบ เอาของได้ง่ายๆ สบายเลยเนี่ย เนี่ย ต่อยื่นออกมา แล้วเหยียบเป็นบันไดขึ้นไป บนรถทำงานได้ง่ายเลยทีนี้ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ผมก็มี การเดินทางไปส่งมอบรถหกล้อนะครับ ตู้บรรทุกน้ำแข็งให้กับลูกค้าเก่านะครับ ที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็เป็นช่วงเวลายามเช้าๆ อากาศสดใสนะครับ ก็เราเดินทางจากโคราชนะครับ มุ่งไปสู่จังหวัดนครปฐมนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปรับชมการส่งมอบรถกันครับ หนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสาม ครับ นี่บันไดข้างนะครับ ไอเดียดีมากเลย เหมือนเปิดประตูรถยนต์เลยอ่ะ นี่นะ เปิดแล้วก็ อ่า ขึ้นไปเหยียบ เอาของได้ง่ายๆ สบายเลยเนี่ย เนี่ย เออ เออ แบบรถยนต์เลยอ่ะเนี่ยประตูรถยนต์เนี่ยนะ เปิดมาแล้วนี่ เออ เข้าท่า เข้าท่า เป็นไอเดียที่ดีครับ อันนี้พ่อ สงวนลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับ <laughs> ไม่มี ไม่ ไม่ ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะครับ เอาไป ถ้าทำได้ก็เอาไปทำนะ เออ เป็นไอเดียดี นี่ครับ ก็ เหมือนประตูรถยนต์ชอบ แต่ไม่เคยเห็นนะครับ ทำแบบนี้นะ เนี่ย พ่อสมทรง modify เองเลยนะ ทำเองเลย นี่แล้วก็ด้านท้าย ด้านท้าย ก็ ต่อยื่นออกมา นะเหยียบเป็นบันไดขึ้นไป บนรถทำงานได้ง่ายเลยทีนี้นะ นี่เป็นบันไดต่อออกมา ทำให้เหยียบขึ้นไป ทำงานบนรถได้ง่ายขึ้นเนี่ย ใส่น็อตเข้าไปฝั่งซ้ายฝั่งขวา อ๋อแล้วมันก็มีน็อตยึดตรงนี้ด้วยนะ ก็มีน็อตยึดสี่จุดเลย อ่าสี่จุดเลย <laughs> อ๋อนี่ นี่ครับ ภายในตู้ตู้เปียกเนาะนี่ถ่ายตรงนี้นี่ กันห้องกันห้อง กันห้องแล้วก็มีชั้นวางของ ก็คือแล้วแต่ว่าหน้างานลูกค้าจะเป็นยังไงครับตอนนี้ พ่อแกมีความสามารถในเชิงช่างนะครับก็ต่อชั้นต่ออะไรเองนะเอาไว้วางน้ำอัดลมน้ำดื่มนะครับ เออแล้วด้านหลังก็เอาไว้ใส่น้ำแข็งอ่าเดี๋ยวไปชมด้านหลังนิดนึงพอ นี่ อ๋อนี่ครับ ก็หน้างานนะครับก็ ตู้เปียกแล้วก็ใส่น้ำแข็งอืมเย็น เย็นสบายเลยเนี่ยเข้าไปนอนในนี้ นี่เอาไว้ส่งน้ำแข็ง